แอบให้เขายึดพื้นที่ใจแอบทำร้ายหัวใจอะไร วันอยากสิหูน้องเป็นอีหยังในหัวช่วยกัน บนสุด อยากสิหู ไอเอามวนมา บ่ เหตุหัวใจทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้อง ว่าน้องเป็นไผ น้องเป็นผู้ใด ในใจของอาย น้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นไผ ใน ใจของอาย แม่นหยังอ่ะ เบียร์ ไปกินว่าได้เพราะว่า พี่แค่เอาไว้มาป้อนข่อยแล้วว่า ขอบคุณนะคะ เสียงปรบมือค่ะ โอ้โห ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ขอเสียงคนหนีผัวมาเนี่ย เอาเมื่อกี้คือว่าโสดซะนะ <laughs> 10 นิ้วพระบาทแสงทองสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วนะคะ พี่น้องไก่พี่น้องไก่มาให้กำลังใจกันมาจากไหนก่อนเจ้ เอาบ่งำเด็กหน่อยสิมาคอยตีเนาะ <laughs>
ผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่คู่แรกมา
โอ้ยคุณวาดชาติหมากันยังมาเจ๊เขาว่าแพ้วพาวเจ้าคืองามแท้ว่าสั่น
ผู้ใดมา
นั่นเด้เจ๊แล้วเดเบียร์ให้แม่เมื่อกี้นี่
บอกคนนี้บอก
แม่น เว้ยกินเบิดสิเบิดแก้วแล้วจังเด้เฮา ขอบคุณค่ะ
เออ
ชอบอะไรคะ ชอบหัวใจ
เออชอบหัวใจแต่ว่าหนูก็ไม่ได้ชอบหัวใจแพรวพราวนะหนูชอบแพรวพราวหีเขียว
เป็นหยังคือว่าอันมักหัวใจแพ้วพ้าววาตี
เออ
ป้าถือเขาดาชูมือจะไหนมาอยู่ได้วะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขึ้นมาถาเบิ้งได้ดิแม่
ฮะ
ยุใส่ล่ะเล่าหัน
ใส่ล่ะผู้ใดล่ะ
เอากับผู้เจ้าเว้าฮอดแม่
เอาผู้ใด
เอาทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้องไม่ข่อยถาเบิ้งไม่ใช่น้องไม่เมืองชุมแพ
หมายถึงแพ้วพราวนี่ล่ะสิมาน้องไม่อย่างเดียวนี่
เอาตี
ขอบคุณหลายๆค่ะเอาพี่น้องป้องไปสุขุสุคนขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงใหม่กำลังใจค่ะผู้ลงคนกะยืนตั้งใจเบิ้งคักเนาะคือจังไดโทรทัศน์ใหม่นี่
อ่ะ
<laughs> เป็นจังไดค่ะตัวจริงเป็นจังไดค่ะ
หันมา
เขาคือว่าบ่ตรงปกสนะ ตรงอยู่บ่ ฟังเทศเป็นจังได
นี่ไงวะนะ
เอาไหมเด้อเอาไหมเอาไหมออกอากาศ บอกคือเมื่อกี้เด้อของแท้เป็นจังได อีไง เอาไป100
โอ้ ได้เงินซื้อเบียร์พวก
โอ้ยย่องว่ากูหีใหญ่เนาะ
เอาถ่ายรูปนะเพื่อนก่อน
ใส่ล่ะเอามา
โอ้
ขอบคุณค่ะเอ้ยอัน จ้าลูก
แต่ฮอตบัก
โอเคได้เลยค่ะลูกเอาคอยมาต้องรับดีกว่ามาคุยกันเลยมะ
เออเอา
คุยกันดีกว่ามันมวน สมนำนาตีโอเค
ก็เลยพอท่านได้ยิ้มให้เพื่อนเอา
เกิดมาเอามาถ่ายรูปไปแล้วสักก่อน
ทั้งพี่บอกแม่ยับมาทั้งพี่
เอาจังสี่ซา
เอาจังใดเอายิ้มเด้อไป
หลับไปเลยค่ะปล่อยน้ำใจหน้าน้องบักตาสาธุขึ้นมาเดี๋ยวนี้มาหาแม่ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ
เอาหันมาแม่หนึ่งสอง
ข้าวนี่แหละสีมานองไม่อย่างเดียวนี่
เอาตี
ขอบคุณหลายๆค่ะเอาพี่น้องปองไปสุขุสุคนขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงใหม่กำลังใจค่ะคุณลงคนกะยืนตั้งใจเบิ้งคักเนาะคือจังไหนโทรทัศน์ใหม่เนี่ย
อ่ะ
<laughs> เป็นจังไหนค่ะตัวจริงเป็นจังไหนค่ะ เขาคือว่าบ่ตรงปกสนะ ตรงอยู่บ่ ความแท้เป็นจังไหน
นี่ไงวะนะ
<laughs> เอาไหมเด้อเอาไหมเอาไหมออกอากาศ บอกคือเมื่อกี้เด้อของแท้เป็นยังไง นี่ไง เอาไป100
โอ้ แต่เงินซื้อเบียร์พ่อ
โอ้ยย่องว่ากูหีใหญ่เนาะ
เอาถ่ายรูปนะเพื่อนก่อน
ใส่ล่ะเอามา
โอ้
ขอบคุณค่ะเอ้ยอัน
ได้ฮอตบัก
จ้าลูก โอเคได้เลยค่ะลูกเอาเคยมาต้องล่ำดีกว่ามาคุยกันเลยมะ
เออ
คุยกันดีกว่ามันมวน สมน้ำนาตีโอเค
ก็เลยได้ยิ้มให้เพื่อนเอา
มาเอามาถ่ายรูปให้เราสักก่อน
ทางพี่บอกแม่ยับมาทางพี่
เอาจังสี่ซา
อาจารย์ใดเอายิ้มเด้อ
ลัดไปเลยค่ะปล่อยน้ำเสียหน้าน้องบักตาสาธุขึ้นมาเดี๋ยวนี้มาหาแม่แล้ว ขอบคุณค่ะ
เอาหันมาแม่หนึ่งสอง
โอ้ยกูสร้างไฟอันนี้กูวิ่งเนาะ โอ้ยแม่วิ่งไฟ
อย่าเป่าเด้อแม่อย่าเป่าทายเด้อ
โอเค น้อยน้อยน้องเห็น อยากให้อายก็มาซอยน้องอยากให้น้อง ลอยน้ำใส่หน้าน้อง อย่าไปอย่าไป ขอบคุณค่ะ โอ้ย
ว่างั้นคือเห็นเอแพ้เอแพ้อยู่ใส่ละเอแพ้
ปีนี้ฝนบ่ดีหน้ากะแรงหน้ากะแรงแห้งแรงคักแต่นอคักแต่นอคักแต่น้อยซอยบ่ น้องจากลาน้องต้องการน้ำ
หน้าทงน้อยที่แม่ให้มา ตั้งแต่นักบาง ยังบอกเคยได้ว่าใคร รอแต่อายมาใช้มากันกันกัน ลงอยากไม่วันวันตั้งแต่ชักกันบอกหอยมันตั้ม
โอ้ถ้าก็ได้ลองน้ำกัน
ขอดูสีทำกินออกละปากตรงดินบ่ได้
สิให้อายเฮ็ดจังได้คืออายต้องไปปล่อยน้ำชนะน้องสิเอาน้ำเขาไล่สำได้ บอก ไม่อายพร้อมจะปล่อยน้ำไอ้สิไปปล่อยน้ำใส่น้าคนงามหน้าน้องแห่งพ่อสิได้มีน้ำสิได้ข้าตำทำนาตามฤดู
สู้เขาเจ้สู้เขา อยากเข้ามาไปนั่งใส่ ให้
น้อง น้องจ๋าฟ้ากันแท้นาน้องคือไงคักแท้
น้ำทองน้อยๆยังขาดคนดูแลขอมาขอมา
พี่จ๋าสาเป็นคนคอย take care
ไปน้ำใส่แน่ไปน้ำใส่หน้าเอง
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแท้
ไอ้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 จ้า อยากเข้ามาไปน้ำใส่หน้า
น้อง น้องจ๋าป้านปักโม่สมัยใหญ่ครับ
โอ้ยคนหน่อยๆคนดูแล น้ำใส่ ไว้ ไว้น้ำใส่ ขอบคุณค่ะ โอ้ยไม่ทรยศ
โลโล
ผู้ให้ไรไม่ว่าดัง
นี่เออดังแล้ว แม่ แม่ยังดังบุกกว่าว่าไง
มึงต่ำข้างกู ไอ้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 จ้ะ แกอยากเข้ามาไปนั่งใส่ ให้
น้อง น้องจ๋าบ้านขันแผนาน้องก็เป็นข้างแต่
โอ๊ย มาชมในหอยยังขาดคนดูแลไงไงไง
พี่จ๋าสาเป็นคนคอย take care
ไปน้ำใส่แนว ไอ้
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแท้
ไอ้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 จ้ะ อยากเข้ามาไปน้ำใส่หน้าให้
น้อง น้องจ๋าบ้านขันแท้นาน้องผู้ใหญ่ขันแท้
มาชมในหน่อยยังขาดคนดูแล
พี่จ๋าสาเป็นคนคอย take care
ไว้น้ำใส่แนวไปน้ำใส่หน้า
ปล่อยน้ำใส่แท้ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแท้
ไว้น้ำใส่
ปล่อยน้ำใส่น้ำน้องแท้
ออกมาพี่ออกมาพี่ เฮ้ย มาซื้อเลขมันคือร้อยคูณร้อย
เออ
ภาษาบัตรคอนเสิร์ตร้อยเดียวเข้ามาเร็วๆมาคนสิเลี้ยงเบียร์เร็ว
เย็นเชิญเด้อ การศึกษา
ว้าววันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดพี่นุชซี่นะคะทีมงานพี่ๆสจนะคะ ก็ฝากพี่แพร วามาเซอร์ไพรส์นะคะพี่นุชซี่นะคะ
จากนี้ จะมีเรา ทุกคืนไม่ได้เงียบเหงาให้เธอเป็นทั้งเพลงในใจ
สายไว้สายไว้
อันนี้ก็จะเลยเที่ยงคืนแล้วเราก็เลยรีบมาเซอร์ไพรส์
ใครร้องเพลงใครร้องเพลง
ไปใกล้ๆก่อนก็ได้
วันเกิดวะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
หนาของ ตัวเดี๋ยวนี้
you. Happy birthday to you.
ไผ่มาถือของ
To you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
เจ็บจังขอบคุณนะคะถ่ายรูปเลยเด้อ
พี่รุธยิ้มมาเดี๋ยวน้องถ่ายให้ยิ้มหนึ่งสอง
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ Happy Birthday ทุกที่ทีมสจรักนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทีมสจขอบคุณพี่แพรด้วย ที่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็ทีมงานนะคะ
ย่านผ่านเที่ยงคืนไปซันเด้
เออ ขอบคุณมากๆเลย
อันนี้ของพี่ขวัญนะคะ
เลิศเศร้าไข่เร็วๆเด้อ
อันนี้พี่ขวัญนะของชอบของชอบ
โอ้เดลี่เจนซี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเล
โอเคค่ะ
ย